สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัดติดแบงค์นะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลเกาหลีใต้นะครับ ฟุตบอลเคลีกมาฝากกันหนึ่งคู่นะครับ คู่นี้เล่นกันในเวลาบ่ายสองครึ่งของบ้านเรานะครับ เป็นเกมระหว่าง ซูวอนบลูวิงนะครับ ทีมอันดับสิบของตารางนะครับ เจอกับอินชอนยูไนเต็ดนะครับ ซูวอนบลูวิงนั้น สองนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้รวดนะครับ ยังไม่มีแต้มเลยนะครับ เริ่มจากออกไปแพ้ชนบุกศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเล่นในบ้านพ่ายอุนซานฮุนไดไปสองประตูต่อสามนะครับโดยนั้นนำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับ วันนี้เจอกับอินชอนถือว่าไม่ง่ายนะครับ ทีมเยือนนั้นเกมรับค่อนข้างดีนะครับสองนัดล่าสุดนี่ไม่เสียประตูเลยนะครับ โดยเปิดบ้านเสมอแดกู ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดไปเยือนซองนำนะครับ เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ เรียกว่าเกมรุกไม่ดี แต่เกมรับเหนียวแน่นนะครับ วันนี้อินชอนมาเน้นเกมรับอย่างเดิมนะครับ ผมเชื่อว่านี้อินชอนเน้นรับอย่างเดิมนะครับ เจอกับซวนบลูวิงนะครับ ผมยังชอบเจ้าถิ่นมากกว่านะครับ เรทเปิดมา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คู่นี้ ศูนย์จุดสองห้า กัดฟันเชียร์เจ้าถิ่นได้นะครับ ชื่อชั้นกระดูกบอลนั้นซูวอนบลูวิงเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้น่าจะเบียดเอาชนะอินชอนได้อย่างน้อยสักหนึ่งประตูนะครับแล้ววันนี้เชียร์ซูวอนบลูวิงไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ฝากไว้กดแชร์ด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ